อาคาเมะ โนะ คาเบะ กำแพงตาแดงตำนานต้องห้ามจากหมู่บ้านลึกลับในหุบเขาภูเขาอิเซะในหุบเขาลึกของจังหวัดมิเอะมีหมู่บ้านที่ชื่อว่าโซเกนหมู่บ้านนี้ไม่มีในแผนที่ยุคปัจจุบันและถูกกล่าวขานว่าได้สูญหายไปจากโลกนานหลายสิบปีไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นแต่สิ่งหนึ่ง ที่ยังหลงเหลือไว้ในบันทึกของพระนักบวชเร่ร่อนคืออาคาเมะ โนะ คาเบะกำแพงตาแดงต้นกำเนิดของกำแพงตาแดงว่ากันว่ากำแพงนี้ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านเป็นกำแพงหินโบราณสูงประมาณสามเมตรไม่มีช่องเปิดไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างทั่วผิวหินถูกเจาะรูเล็กๆเป็นร้อยๆรูราวกับว่ามีใครจงใจทำให้มันดูเหมือนตาที่กำลังจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวของคนในหมู่บ้านทุกคืนวันพระใหญ่ชาวบ้านจะรวมตัวกันที่หน้ากำแพงและจะมีผู้เสียสละคนหนึ่งถูกเลือกโดยไม่มีใครรู้วิธีเลือกแต่ทุกคนในหมู่บ้านจะทราบพร้อมกันว่าคืนนี้ใครถูกเรียกคนคนนั้นจะต้องเดินไปยืนเงียบๆต่อหน้ากำแพงในยามค่ำคืนเมื่อเที่ยงคืนมาถึงรูที่อยู่บนกำแพงจะ เริ่มเปิดออกเหมือนดวงตาสีแดงเรืองแสงหากผู้เสียสละยืนเฉยๆไม่พูดไม่ขยับและไม่สบตาใดๆกลับคืนกำแพงจะปิดตาลงช้าๆและปล่อยให้เขากลับไปแต่ถ้าหากสบตากับกำแพงหรือแม้แต่คิดในใจว่าอยากหนี ตาเหล่านั้นจะเริ่มดูดดวงวิญญาณของเขาจนเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณที่ยืนแน่นิ่งอยู่หน้ากำแพงทั้งคืนคำสาป และการล่มสลายมีเรื่องเล่าว่าชาวบ้านคนหนึ่งชื่อเคอิจิไม่เชื่อเรื่องกำแพงนี้และตั้งใจจะพิสูจน์ว่ามันไม่มีพลังเหนือธรรมชาติเขาจุดคบไฟเข้าไปใกล้และพยายามแหกกำแพงด้วยค้อนเหล็กทันทีที่ค้อนแตะผิวกำแพงเสียงกรีดร้องนับร้อยดังออกมาจากรูเล็กๆเหล่านั้นราวกับคนถูกทรมานเคอิจิถอยหนีด้วยความตกใจและวันถัดมาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านพบว่าดวงตาของทุกคนในหมู่บ้านกลายเป็นสีแดงเลือดและไม่สามารถมองเห็นได้อีกหลังจากนั้นไม่ถึงสามวันทุกคนในหมู่บ้านก็หายตัวไปเหลือไว้เพียงบันทึกจากพระภิกษุเร่ร่อนผู้ผ่านมาซึ่งเขียนไว้ว่าข้าถูกดวงตานับร้อยยอจับจ้องแม้ข้าจะหลับตาข้าก็ยังรู้สึกได้ถึงแรงอาฆาตจากพื้นหิน อย่าพยายามมองกลับไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าแม้แต่จะคิดถามว่ากำแพงนี้หมอ องเห็นอะไรหากคุณเคยเดินหลงเข้าไปในป่าลึกเขาอิเซแล้วเจอกำแพงหินที่มีรูเล็กๆเต็มไปหมดอย่ามองเข้าไปอย่าคิดในใจและอย่าถามว่ามันกำลังจ้องใครอยู่